ทุกอย่างอยู่ที่แท่งนี้จะปิดแบบไหน แท่งถัดไปลงมาแถวนี้หรือว่าแถวนี้ต้องไม่ชนอันนี้ รับนี้ หลังจากนั้นถ้าเขาขึ้นไปห้าม sell โซนนี้ห้าม sell
เรียนไป เทรดไปเราจะไม่เดินลำพัง มือหนึ่งจับกราฟอีกมือจับฝันก้าวไป
กราฟชุดนี้ ชุดนี้นะดูนะอธิบายหน่อย เพราะว่าเราจะหลงทาง มันกำลัง sideway ในกรอบ หนึ่งหมื่น จุดเนี่ย หนึ่งหมื่น จุดนะจากตรงนี้ถึงตรงนี้ กำลัง sideway ไหม ขึ้นลงขึ้นลงแล้วเราจะเล่นยังไงต่อ จะเล่นยังไงต่ออ่ะหนึ่งเราต้องอ่านเทรนก่อนเทรนเป็นขาขึ้นหรือว่าขาลงเราก็เล่นตามเทรนสองพอเรามาดูวิเราก็จะเห็นว่ามันสร้าง พี เอ sell แล้วแต่วินะสัปดาห์นี้นะไม่ต้องมองสัปดาห์อื่นนะวิสัปดาห์นี้ด้วยกับมันทุบมาตั้งแต่วันจันทร์อีกทุบลงมานะตั้งแต่วันจันทร์อีกนะเนี่ยเขาทุบลงมาตั้งแต่วันจันทร์เอง เพราะฉะนั้นการที่เราจะเล่น sell ตรงนี้นะ เนี่ยเส้นที่เราหาเนี่ยการที่เราจะเล่น sell ตรงนี้ มันก็เสี่ยงถ้าเราเล่น sell แสดงว่าเราไป follow sell เพราะฉะนั้นเราก็เล่นหน้า buy ซึ่งการหน้า buy อันนี้กำไรเราต้องปิดด้วยจนกว่ามันจะสร้าง พี เอ buy ที่ชัดค่อยถือขึ้นไปหรือว่าถือยาวทางที่ปลอดภัยเล่นย่อ buy แล้วปิดกำไรด้วยโซนนี้ดูนะโซนนี้เนี่ยโซนนี้ ถ้ามันทะลุไปได้ถือว่าแท่งนี้อีกประมาณยี่สิบนาทีเนี่ย เขาปิดตรงนี้ได้นะปิดแท่งเขียวนะแล้วก็ย่อมาประมาณนี้หลังจากนั้นขึ้นไปห้าม sell แล้วตรงนี้ การ sell ตัวนี้เพราะมันมีโอกาสจะมาตรงนี้เลย sell ตัวนี้โดนเปล่าเพราะดูแท่ง วินะเนี่ยมันเป็นแท่งสีแดงอยู่แล้วถ้าเขาจะขึ้นเป็นแท่งสีเขียวแสดงว่าเขาต้องผ่านตรงนี้อยู่แล้ว อ่าเพราะฉะนั้น ถ้าแท่งนี้ปิดแถวนี้นะ และลงมาแถวนี้ไม่ถึงตรงนี้ สามเก้า สี่สิบสามเก้าแบบนี้หลังจากนั้นถ้าเขาขึ้นไปห้าม sell รอย่อ buy อันนี้เขาสามารถสร้าง พี เอ buy ได้แล้ว ซึ่ง จุดที่เขาสร้างคือจุดที่เราคาดการณ์ว่าโซนเนี้ยที่เราตีเนี่ยมีโอกาสจะสร้าง พี เอ buy ได้เราตีก่อนที่มันจะลงมาแท่งนี้อีกนะโซนนี้มันสามารถ สร้าง พี เอ buy ได้แต่สุดท้ายมันก็สร้างมาอย่างนี้เพราะฉะนั้นอันนี้ต้านสำคัญส่วนแล้วส่วนต้านนี้ไม่ใช่ต้านสำคัญทุกอย่างอยู่ที่แท่งนี้จะปิดแบบไหน แท่งถัดไปลงมาแถวนี้หรือว่าแถวนี้ต้องไม่ชนอันนี้ รับนี้ หลังจากนั้นถ้าเขาขึ้นไปห้าม sell โซนนี้ห้าม sell เพราะมันจะมาหาแถวนี้แถวนี้ถ้าไม่ชนเส้นสีขาวเส้นสีแดงนี้เส้นสีแดงอันนี้นะเขาก็มีโอกาสจะมาหาเส้นสีขาวต่อถ้าเขาชนเส้นสีแดงได้เช็คต่อว่าสามารถชนเส้นสีแดงนี้ไหมซึ่งถ้ากราฟใช้เวลาในการ sideway เยอะมันก็จะไปเยอะยิ่งเขา sideway ในระยะเห็นไหม ในระยะแบบนี้แสดงว่าถ้าเขา ทะลุได้ เขาจะไปต่อ ยิ่งเขาขึ้นต่อทุกคนก็จะ sell เพราะตอนนี้เขาไปวาง เรียกว่าวางแผนทุกอย่างแล้วว่าให้คน sell ตรงไหนอ่ะ sell ตรงนี้อ่ะสมมติว่าเขาเริ่มตรงนี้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 เริ่ม sell พอมาแถวๆนี้ ตายกราฟก็ค่อยๆย่อลงนี่แหละกราฟชุดนี้เพราะฉะนั้นชุดนี้กำไรและปิด
เรียนไปเทรดไป ก้าวไปด้วยกัน ล้มบ้างไม่เป็นไรเริ่มใหม่ได้ทุกวันมีฝันมีไฟ ไม่ต้องรีบใครแค่ใจไม่ยอมแพ้ ก็ถึงเส้นชัย